สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ มาถึง อี พี ที่ หก นะครับ การตัดต่อวิดีโอง่ายๆ โดยโปรแกรมฟรีนะครับ OpenShot Video Editor นะครับ เอาข้อนี้นะครับจะทำ เกี่ยวกับเรื่องการทำไตเติลวิดีโอนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ ตัดต่อวิดีโอขึ้นมานะครับ OpenShot นะครับ Video Editor นะครับ พวกไตเติลก็คือไอ้พวก ประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น
นะครับ วันนี้จะมาทำการ
ตรงนี้นะครับ ไตเติลตรงนี้นะ
ตัดต่อวิดีโอนะครับในการเรียนการสอน
อันนี้คือเราสร้างมาเองนะครับ
นะครับ
แล้วจะมีหลายๆอันนะครับที่
ก็จะใช้ในการ
ในโปรแกรมมีอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ให้ไปที่เมนูไตเติลนะครับ แล้วก็ไปที่ไตเติลตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่า ลองดูนะครับ เอาเป็นรูปสมมติว่าเอาเป็นรูปเมฆตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อไฟล์อาจจะเป็น ป้ายก็แล้วกันนะครับ สมมุตินะครับ ตั้งชื่อชื่อว่าป้ายนะครับ แถวที่หนึ่งคือไตเติลก็อาจจะเป็นสวัสดี อะไรประมาณ ถ้าเราจะประยุกต์ทำสื่อเราเราก็ เราก็สามารถใส่เป็นตัวหนังสืออะไรเป็นเกี่ยวกับคำถามอะไรก็ได้นะครับ อ่า <coughs> อ่าฮะแล้วก็ ให้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนตัวอักษรเราจะเอาแบบไหนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ได้หมดเลยนะครับ จะเป็นสีข้อความนะครับ สีเลือกได้เลยนะครับ โอเคเห็นไหมครับ สีพื้นหลังนะครับ จะแบบยังไงก็ได้เลยของสีขาวนั่นแหละนะครับ อ่าต่อไปก็ทำการ เซฟนะครับ ตัวอย่างนะครับก็จะขึ้นตรงนี้เนาะเวลาเราจะใช้งานนะครับ ลักษณะการทำงานจะเป็น layer นะครับ เราก็ต้อง เอาไว้ด้านบนสุดตรงนี้ครับ ลากไปนะครับ อลองมาดูตรงนี้นะครับ ว่ามันจะปรากฏออกมาเช่นไรนะครับ เห็นไหมครับ เราเลื่อนไปเพ
จะมาทำการตัดต่อวิดีโอนะครับในการเรียนการสอน
นะครับก็จะขึ้นว่าสวัสดีนะครับ
นะครับ ก็จะใช้
ดูซิว่า ตัวไตเติลตรงนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งได้อะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ property นะครับ จากนั้นดูนะครับนะครับ ตำแหน่งเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าบางหน้าก็อันนี้แบบนี้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเนาะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะปรับมาตรงนี้ ลองดู ลองเพิ่มอีกสักหนึ่งอันนะครับ title นะครับ title นะครับนะครับ มี เยอะแยะมากมายเอาเป็นแบบไฟแบบนี้ก็ได้อ่าลองดูนะครับ ชื่อไฟล์นี้ไม่ต้องก็ได้อะ title นี้อ่ะก็เปลี่ยนเอานะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเรา ก็จะทำการ เซฟนะครับ ก็จะขึ้น อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเราจะเอาไว้ตรงไหนก็ลากมาปล่อยวางนะครับ ปุ๊บขยายดูนะครับ ดูซิไฟมันอยู่ตรงไหนนะครับ ลองดูนะครับ ลอง play ดู
ครับในเกณฑ์ใหม่ พี เอ นะครับ
อ่าเห็นไหมครับ <laughs> มันไฟลุกเลยเรื่องประมาณนี้นะครับ
ฟังเนื้อฟังตัว นะครับ
แล้วมันก็สามารถปรับได้แต่เตือนนะ
สวัสดีครับ
เซฟตรงนี้เนาะลอง คลิกขวาอ้าวมีอยู่แล้วขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ อีกทีนะครับคลิกขวาเนาะ อ่าเลื่อนมาดูนะครับ ก็ปรับได้นะครับตำแหน่ง หรือว่าคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ transform นะครับ อีกแบบหนึ่งครับ transform นะครับ ก็เราก็สามารถย่อลงได้นะครับ <coughs> ย่อลงได้นะครับ ย่อลง นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราทำผิดก็ undo นะครับ ย่อลง อะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ แล้วเลื่อนตำแหน่งก็เหมือนเดิมนะครับ x y นะครับ x y นี่ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ x y เนาะ อ่าอันนี้สเกลอันนี้สเกลก็ย่อย่อขยายนะครับนี่จะลากก็ลากลงมานี่ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ อ่าตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ เป็น title effect เนาะต่างๆนะครับ ลองดูลองดูลองดูผลงานนะครับครับ ลอง play ดูนะครับนะครับ
นะครับในเกณฑ์ใหม่ พี เอ นะครับ ก็
มันจะย่อตามที่เรา
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อันนี้อันนี้กรณีที่เราย่อ
สวัสดีครับ
ถ้าเราไม่ต้องการตรงนี้ก็เหมือนเช่นเดิม เราอยากได้เฉพาะจุดนี้ใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนนะครับ เราก็แค่ เลือกนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไปที่ยังไงครับกรรไกรแล้วก็ไปตัด ส่วนตรงนี้ออกปั๊บ เป็นสองส่วนแล้วนะครับ ก็คลิกกรรไกรคืนนะครับ ให้เป็นลูกศรแบบนี้ คลิก หนึ่งครั้งเพื่อให้เป็นกรอบสีแดงแล้วก็ลบที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วเอามาต่อกันแบบนี้นะครับ ก็จะง่าย นี่ลองเทดู
ขอวิทยาฐานะนะครับในเกณฑ์ใหม่ พี เอ นะครับ ก็
นี่เห็นครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อ่า stop นะครับ อ่าทีนี้เราจะทำ title แบบนี้นะครับ title แบบนี้ นะ title แบบนี้นะครับ อ่าสำหรับ เป็น ให้มันแสดงตลอดแนวนะครับอ่าทีนี้เรามาใช้วิธีการทำก็คือโปรแกรม อ่า PowerPoint ง่ายๆเลยนะครับอ่ามาดูไฟล์นะครับ งานนำเสนอใหม่ตรงนี้นะครับ ครับ แสดงเครื่องมือแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เราจะทำ title ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีรูปเนาะเราต้องมีรูปนะครับ เราต้องมีรูปแบบนี้นะครับ คือรูปเอาพื้นหลังออกนะครับ ไปที่ เว็บ remove dot bg นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 remove dot bg นะครับ เราไป หารูปที่เราเตรียมไว้นะครับอ่าตัวนี้ผมเตรียมรูปนี้ไว้ละนะครับ รูปนี้ไว้ละนะครับ ผมจะอัพขึ้นไปบนเว็บ remove dot bg นะครับ ไปที่ upload image นะครับ อ่าแล้วก็ไปเลือกรูปนะครับในโฟลเดอร์ของเรานะครับ นี่ คลิก open นะครับ มันก็จะทำการอัพรูปขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะทำการเอาพื้นหลังออกโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้ามันมีส่วนเกินตรงนี้ก็ไปที่ edit นะครับ และให้ไป ลบออกคลิกเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบออกมันจะมีรูปยังลบออกนะครับ แล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการนะครับ อ่าได้แล้วแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด image นะครับ มันก็จะโหลดมาไว้ที่ ดาวน์โหลดของเรานะครับ แล้วก็ ไปดูผลงาน นะครับ ต <coughs> รงนี้นะครับ ก็ copy มานะครับ มาไว้ในโฟลเดอร์ของเราซะนะครับ เพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ได้รูปมาละนะครับ รูปอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี้ภาพที่มีพื้นหลัง อันนี้ภาพที่โดนตัดพื้นหลังออกแล้วนะครับ อลองมาดู นะครับ ก็แทรกนะครับที่รูปภาพนะครับ รูปร่างเนาะ รูปภาพนะครับ อุปกรณ์นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ โฟลเดอร์อบรม นะครับ เราเอารูปที่พื้นหลังออกตรงนี้นะครับ แทรกมานะครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านจะสังเกตนะครับ มันจะมีกรอบตรงนี้นะครับ อยู่ ถ้าเราไม่จำกัดออกตรงนี้นะครับ เวลาเราบันทึกรูปภาพเราจะมีขอบขาวเต็มเลยนะครับ ให้ขอบตรงนี้นะครับ คลิกรูปภาพหนึ่งครั้งแล้วมันจะขึ้นเมนูตรงนี้นะครับ ให้ขอบตัดตรงนี้นะครับ ขอบตัด ให้มันเล็กที่สุดนะครับ ให้มันชิดที่สุด อ่า โอเคนะครับ เห็นไหมครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ที่กว้างๆก็จะแคบลงละนะครับ ย่อลงนะครับตรงนี้ไม่ใช้บังปิดไปนะครับเลื่อนตรงนี้เลื่อนลงมาอ่ะทีนี้เราจะใช้แท็บ แทรกนะครับ ไปที่รูปร่างแล้วก็สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับ ไปที่แทรกกล่องข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า วิดีโอ การสอน วิชา อะไรเดียว ตัดต่อ V D O นะครับ <coughs> อ่าแล้วก็ ตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนฟอนต์นะครับไปเปลี่ยนฟอนต์หน้าแรกนะครับ ฟอนต์เอาแบบตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ อ่า นะครับลักษณะในการเอารูปภาพขึ้นมาข้างบนนะครับคลิกขวาแล้วก็นำไว้หน้าสุดตรงนี้นะครับ ย่อลงมาหน่อยนะครับ อ่าอันนี้แท่นใหญ่ๆไปหน่อยนะครับแล้วก็ย่อลงได้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ อ่าลักษณะเดียวกันจะเอาตัวหนังสือปีขอบขาวนะครับ อ่า ปุ๊บคัดลอกคัดลอก คัดลอกตัวหนังสือออกมาหนึ่งชุดนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับกันบ้างแล้วก็เอาด้าน หลังสุดนะครับเป็นตัวหนังสือสี ขาว นะครับ เส้นสีขาว กรอบให้มันหนาหน่อยนะครับ ปุ๊บจากนั้นเอา ตัวหนังสืออีกหนึ่งชุดนะครับมา ไว้ข้างบนนี่มันก็จะเด่นขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำเป็นรูปภาพนะครับย่อลงมาหน่อย ถ้ามีโลโก้โรงเรียนหรือว่าโลโก้สพทอะไรต่างๆก็ใส่ไปได้ตรงนี้นะครับ มาแทนรูปนี้ก็ได้นะครับ ปุ๊บคลุมดำแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็บันทึกเป็นรูปภาพนะครับ จากนั้นก็หาโฟลเดอร์ที่เราจะบันทึกนะครับ อ่า title นะครับ อ่านะครับ นามสกุลจะเป็น พี เอ็น จี อยู่แล้วนะครับก็บันทึก นะครับอ่าทบทวนนะครับทบทวนนามสกุล รูปภาพตามคลิปแรกนะครับ ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมทำ สีพื้นหลังก่อนนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าตรงนี้เราทำเป็นแบบนี้เนาะถ้า พี เอ็น จี กับ JPEG กับ GIF เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับรูปภาพอุปกรณ์นี้นะครับ เดี๋ยวผมทำไว้สามอันนะครับ แทรกมาเลยแทรกมาทั้งสามนะครับ เหมือนเดิมนะครับอันแรกจะเป็น JPEG นะครับ อันที่สองจะเป็น GIF นะครับ นามสกุล GIF นะครับ GIF นะครับ ก็ภาพจะไม่ค่อยคมนะครับจะแตกๆหน่อยนะครับแต่ JPEG ก็จะมีพื้นหลังเนาะ ถ้าเป็น พี เอ็น จี จะคมชัดนะครับแล้วก็โป่งพื้นหลังโป่งด้วยนะครับทีนี้เราก็บันทึกได้ตรงนี้ละอ่ะทีนี้ผมจะเปลี่ยนไตเติลนะครับ ปึ๊บ ผมจะ นำเข้านะครับเครื่องหมายบวกนะครับและไปที่ ไฟล์ชื่อว่า title เอออยู่ตรงไหนเอ่ย เอาหาไม่เจอเดี๋ยวสักครู่นะครับ เออ นี่ไง title นะครับ คลิกไปนะครับ Open นะครับ <coughs> อ่ามาแล้วนะครับ title ตรงนี้นะครับ เราจะเอาตรงนี้ออกนะครับ ก็คลิกแล้วก็ลบเลยนะครับ title ก็ลากมาตรงนี้นะครับปึ๊บปล่อยนะครับอ่ะขออนุญาตตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับเอาตรงนี้ไว้ก็ได้ไว้ท้ายๆนะครับไว้ท้ายๆเนาะอ่า title นะครับปุ๊บนี่ title อยู่ข้างบนนะครับปุ๊บเราจะให้มันยาวจนถึงสุดวิดีโอเลยนะครับสุดวิดีโอเลยนะครับ เราจะให้มันเริ่มตรงไหนนะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับอ่าเริ่มตรงที่เราพูดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับวิดีโอมันอยู่ข้างบนเนาะอ่าทีนี้นะครับจะทำวิธีการอ่ามีสองวิธีเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็คือการคลิกขวาแล้วก็ไปที่อ่า property นะครับ property มันขึ้นแถบตรงนี้ แล้วก็สามารถอ่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับตรงนี้นะครับเลื่อนทางซ้ายนะครับอันนี้ก็เลื่อนทางขวานะครับอ่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับขึ้นเลื่อนลงนะครับอ่าเลือกสเกลนะครับ ก็ให้มันเล็กลงนะครับเล็กลงอ่าแบบนี้ก็ได้หรือไม่ถนัดนะครับก็ back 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 ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นแบบนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ <coughs> คลิกขวานะครับ แล้วก็ transform นะครับ transform ก็แล้วก็ย่อบางทีมันจะจะนี่ครับแล้วก็สัดส่วนให้มันได้นะครับ ย่อนะครับ ย่อถ้าได้สัดส่วนเสร็จแล้วนะครับปุ๊บอ่ะแล้วก็เลื่อนเอาไว้ตรงไหน ตรงแถบตรงนี้ก็ได้นะครับปุ๊บนะเลื่อนนะครับเลื่อนทีหน่อยให้มันอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับปึ๊บเดี๋ยวมาหน่อยอ่ะโอเค สังเกตนะครับผมเอาไม้เอาเมาส์เอาเอาเส้นเส้นทำลายมาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นการขยับนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับ ไม่เชื่อลองดูนะครับ ลองลองดูคลิกดูนะครับ ลองเพย์ดูนะครับเห็นไหมครับ มันจะขยับหมุนมาแบบนี้นะครับ ตั้งแต่หายไปแบบนี้ อ่ามันจะเป็นการเห็นไหมเห็นปุ่มเขียวๆนะครับ มันก็จะลงตัวตรงที่จุดสีเขียวนะครับ ที่เราปรับแบบสมบูรณ์แล้วนะครับอ่าโอเค เรารู้แล้วเราจะตัดตรงไหนนะครับคือสีเขียวตรงนี้ คลิกไปที่กรรไกรนะครับแล้วก็มาตัดตรงจุดสีเขียวตรงนี้นะครับ คลิกปั๊บอ่าจะขึ้นสองอันละก็คลิกที่กรรไกรอีกครั้งหนึ่งให้เป็นลูกศรนะครับ คลิกให้มันแถบ กรอบสีแดงแล้วก็ลบข้อความนะครับแล้วก็เลื่อนไตเติลที่เราจะนำมานำเสนอไว้ตรงนี้นะครับอ่าลองเพย์ดูนะครับ
สวัสดีครับผม
นะครับไตเติลตรงนี้ออกแล้วนะครับ
ชื่อสุภาพบริบูรณ์นะครับ วันนี้จะมาทำการ
อันนี้มันจะกระตุกหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้แพ็ค
ตัดต่อวิดีโอนะครับในการเรียนการสอน
วิดีโอนะครับ
นะครับ ก็จะใช้ในการ
ในการรีวิว เห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีตลอดนะครับ
ขอวิทยาฐานะนะครับ
เราจะให้มันปรากฏถึง
ในเกณฑ์ใหม่พีเอ
วิดีโอไหนแล้วก็
นะครับ
ยืดนะครับให้มันจนสุดเลยก็ได้นะครับ กรณีวิดีโอ กรณีวิดีโอนะครับทบทวนนะครับทบทวนด้วยเนาะ เราถ้าด้านหลังเราสามารถ หดลงได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับตัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าด้านหน้าเราต้องใช้ กรรไกรตัดแบ่งส่วนแล้วก็ลบส่วนใดส่วนหนึ่งออกนะครับ เอามาต่อกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาต่อแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ย่อลงมาหน่อยนะครับไตเติล ปุ๊บ ลองดู test ดูนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีวิดีโอนะครับที่ ไตเติลของวิดีโอนะครับที่เราได้สร้างไว้จาก PowerPoint นะครับ อะไรก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ stop นะครับ ย่อลงมาหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือการทำไตเติลง่ายๆนะครับโดยโปรแกรม PowerPoint แล้วเอามา ทำเป็น พี เอ็น จี นะครับคุณ พี เอ็น จี รูปภาพนะครับแล้วก็ เอามาลงในโปรแกรมตัดต่อนะครับ OpenShot นะครับวิดีโอนะครับตรงนี้นะครับการทำไตเติลนะครับ ง่ายๆเลยจะทำเองหรือว่าจะเอาแบบสำเร็จรูปที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับตรงนี้นะครับไตเติลตรงนี้มีเลือกเยอะแยะเลยนะครับนะครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับ ลองมาดูนะครับลองทำดู นะครับ อ่ะทีนี้ อ่าวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้ สัปดาห์หน้านะครับเออครั้งต่อไปนะครับคลิปต่อไปนะครับจะนำเสนอวิธีการ แทรกเสียงนะครับการปรับเสียงนะครับโอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ